ไม่ผ่านเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่ผ่าน
แล้วพอจะทราบไหมคะ ว่ามีคุณสมบัติข้อไหน ที่ทำให้สินค้าของเราไม่ผ่าน
ที่มันไม่ผ่านเนี่ย ก็เพราะว่ามันไม่ถูกชะตากับฉันน่ะสิ
สวัสดีค่ะ
คงคิดไม่ถึงละสิว่าจะเจอฉันที่นี่
ค่ะ งั้นดิฉันขอตัวนะคะ
เดี๋ยวจะรีบไปไหน
ก็ดิฉันหมดธุระแล้วนี่คะ
เดี๋ยว เธอยังไปไหนไม่ได้ฉันยังไม่อนุญาต
คุณนายมีธุระอะไรกับดิฉันเหรอคะ
ฉันจะบอกเธอให้รู้เอาไว้นะ ว่าที่สินค้าของเธอไม่ผ่านเนี่ย ก็เพราะฉันไม่ให้ผ่าน
นี่คุณนายเป็นหนึ่งในคณะกรรมการด้วยเหรอคะ
เปล่า ฉันไม่ได้เป็นกรรมการแต่พอดีกรรมการเนี่ยมาทานข้าวที่บ้านฉันอยู่บ่อยๆก็เลยจะพอขอร้องกันได้บ้าง ว่าสินค้าตัวไหนควรผ่าน แล้วสินค้าตัวไหนไม่ควรผ่าน
แสดงว่า ไม่ได้ตัดสินกันที่คุณภาพ
สินค้าอื่นตัดสินกันที่คุณภาพ สำหรับสินค้าของเธอ ไม่ว่าจะมีคุณภาพแค่ไหนฉันก็ไม่ให้ผ่านโดยเด็ดขาด
คุณนายต้องการอะไรคะ
ก็ต้องการให้เธอเนี่ยรีบออกไปจากที่นี่ไงล่ะคำแพง เมืองเนี้ยเป็นเมืองของฉัน ไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์ของเธอกับผัวของเธอ
นี่คุณนายรู้ตัวหรือเปล่าคะ ว่ากำลังใช้อิทธิพลในทางที่ผิด
แล้วยังไง ฉันไม่สนใจหรอกนะ ว่าเธอกับผัวของเธอเนี่ยเป็นใครมาจากไหน แต่ถ้าอยากจะอยู่เมืองนี้อย่างสงบสุขแล้วก็ เธอก็ควรที่จะทำตามสิ่งที่พวกฉันต้องการ
คำว่าพวกของคุณนายเนี่ย มีใครบ้างเหรอคะ
จะถามทำไม เธอก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอว่าที่นี่ใครใหญ่
ฉันก็อยากจะได้ยินจากปากของคุณนายเหมือนกันค่ะ มันจะได้ชัดเจนไปเลย เวลาเอาไปใช้เบิกความในชั้นศาล
นั่นแกทำอะไรอะ
พอดี ไปโดนปุ่มกดอัดเสียงเข้านะคะ เมื่อกี้ที่คุณนายพูดมาทั้งหมด ก็เลยอยู่ในโทรศัพท์นี้แล้วอะค่ะ แล้วก็เข้าข่ายว่าคุณนาย จะใช้อิทธิพลในทางที่ผิดด้วยนะคะ
นี่แก นางคำแพง
ฉันไม่เคยล่วงเกินใครก่อน แต่ถ้าใครมาล่วงเกินฉันก่อนฉันก็ไม่ยอมไม่ง่ายเหมือนกันค่ะ
จับมันจับมันมาให้ฉัน
คุณกำแพงเป็นอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ
หมวดถอยไป เรื่องนี้หมวดไม่ต้องยุ่ง
ไม่ได้หรอกครับ ผมเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ผมจะปล่อยผ่านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาไม่ได้หรอกครับ
แต่ฉันสั่ง หรือว่าหมวดอยากจะลองดีกับฉัน
คุณนายมีอำนาจสั่งการผมด้วยเหรอครับ
แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ผมทราบดีครับว่าคุณนายเป็นใคร และผมก็เข้าใจดีด้วย ว่าคุณนายกำลังโกรธจนลืมวางตัว
วางตัววางตัวอะไร
ก็ความจริงแล้วเนี่ย คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ควรจะวางตัวให้ทุกคนเกรงใจไม่ใช่เหรอครับ ผมว่ามีอะไรเราค่อยๆคุยค่อยๆจากันดีกว่านะครับ
งั้นหมวดก็บอกให้นางคำแพงอ่ะให้ลบคลิปเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะ จะลบคลิปให้ก็ได้ ถ้าขอร้องกันดีๆก่อนจะลบ ฉันอยากจะเตือนเอาไว้อย่างหนึ่งนะคะ ว่าอย่าลุแก่อำนาจ เหมือนเมื่อสักครู่นี้อีก หน้าต่างมีหู ประตูมีช่อง ในมือถือมีกล้องนะคะ ลบแล้วค่ะ แต่ถ้าหากว่าฉัน ยังโดนหาเรื่องเหมือนเมื่อสักครู่นี้อีก ฉันก็พร้อมที่จะกู้ไฟล์ที่ลบกลับมา นี่ค่ะ
หยุด หยุด ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่ค่ะ ความจริงฉันไม่ได้อยากมีเรื่องกับใครหรอกนะคะ แต่บางทีเราคงจะปล่อยให้คนอื่น มารังแกเราง่ายๆไม่ได้เหมือนกัน
ผมเข้าใจนะครับ ว่าสารวัตรใหญ่กับคุณคำแพง ไม่ใช่คนประเภทที่จะ ไปมีเรื่องใครง่ายๆอยู่แล้ว แต่ ผมกังวลว่า ไอ้คนพาลพวกนี้มันจะไม่รามือง่ายๆสิครับ
ค่ะ ฉันจะระวังตัวให้มากขึ้นนะคะ
เอ่อผมว่าเราไปดีกว่าไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่แอ๋ว
คุณคำแพงคะ พวกสาธารณสุขอะค่ะ มาจับอย.ครีมแตงกวาของเราค่ะ ตอนนี้แอลอยู่ที่โรงพักนะคะ คุณคำแพงรีบมาเลยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะรีบไปเลยนะคะค่ะ หมวดคะ ไปสอนอพระลานค่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอครับ
รีบไปก่อนนะคะ